สวัสดีครับ ตอนที่ 3 แล้วนะครับ อันนี้จะมาพูดถึง Xtep ยี่ห้อจากจีน ซึ่ง ถือว่าทำงานได้ดี มีมาตรฐานคุ้มราคานะครับ เริ่มจากเจ้านี้ 160x 2.0 อันนี้เป็นปีกคาร์บอนนะครับ กันล้ม กันเท้าล้มเข้าด้านใน มีเฉพาะด้านนอก ด้านในนะครับ เท้าก็จะไม่ล้ม และช่วยส่งเท้าไปด้านหน้าด้วย คู่นี้ถ้าถามผมซึ่งวิ่งช้าผมรู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึง มันโอเคทุกอย่างแต่แข็ง ค่อนข้างแข็ง ลงส้น ลงหน้าแข็งหมด ได้ความรู้สึกดิบๆนิดๆ ไม่ได้นุ่มนวลมากมาย แต่ไม่ถึงกับกระด้างจนหัวสั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็คือเหมาะกับขาซิ่งพอสมควร ผมชอบใช้วิ่งลู่กับวิ่งลู่แดง ลู่ยางสีแดงนะครับ รองเท้าตอบสนองดีมาก ดีดมาก ความทนยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือ นี่รองเท้าวิ่งไป70กว่ากิโล นี่คือรอยเปื้อนเฉยๆนะครับ ยางไม่มีพังเลย ระบายอากาศดีทน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือไซส์เขาจะแปลกๆนิดนึง ผมซึ่งปกติใส่ 45 หรือ 11 US ใส่คู่นี้ 44 เมื่อก่อนไม่มีเบอร์ 45 44 เนี่ยใหญ่กว่า 44 ปกติ รองเท้าปกติพอสมควร ใหญ่กว่าเบอร์ 10 44 เท่ากับเบอร์ 10 อันนี้ใหญ่กว่าพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เท่าเบอร์ 45 จริงๆ มันจะเล็กกว่านิดนึง ถ้าเป็น 44.5 จะ perfect มาก ถัดมา 160x Pro นะครับ ก็คือนะตัวเมื่อกี้เลยแต่หนาขึ้น มีปีกด้านในกันล้มเหมือนกัน upper เหมือนกันเปียบเลยนะครับ จุดต่างคือเจ้านี่จะสามารถวิ่งยาวๆได้สบาย วิ่ง tempo วิ่งนิ่งๆ วิ่งเร็วนิ่งๆ เป็นรองเท้าที่โกงมากคู่หนึ่ง และความแน่นหายไปจาก 160.2 พอสมควร เจ้านี่คือให้ความนุ่มนวลสบาย วิ่งง่าย วิ่งเร็ว ได้สบาย ก้าวยาวโกง ข้อเสียเดียวของคู่นี้คือ การเร่ง ในระยะกระชั้นชิดหรือการเร่งแบบทันทีทันใดคือรองเท้าจะรู้สึกหน่วงไปนิดนึงสำหรับผม ด้วยความที่ว่ารองเท้ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ นะครับ อันนี้ล้างไม่ออก พื้นทนอยู่แล้วไม่ต้องดูละ นะครับ มันจะหน่วงนิดเดียวแต่ถ้าคุณเป็นคนวิ่งนิ่งๆเพิ่มรอบขาเรื่อยๆไม่ได้กระชากกระชั้นอะไร รองเท้าคู่นี้ผมไม่มีอะไรจะตินะอ๋ออีกอย่างหนึ่งมันแพง ครับ ถัดมา 160x 3.0 เว้าพื้นนะครับ มีปีกข้างที่เห็นสีดำนี่คือคาร์บอนเลยนะครับทั้งด้านในด้านนอก ช่วย กันเวลาเราลงเท้าแล้วเพิ่มความมั่นคงพร้อมกับรับเท้าแล้วดีดขึ้นลองสังเกตดูว่าด้านท้ายจะแข็งมาก นะครับรองเท้าดีดมาก นะครับ คู่นี้ สวมใส่สบายและ ไซส์รู้สึกจะกลับมาเป็น อิงมาตรฐานเพราะว่าผมสั่งเป็นเบอร์ 45 หรือ 11 ตรงกับรองเท้าทั่วไป ทั้ง Nike Adidas อะไรตรงหมด วัสดุดีนะครับ ไม่มีปรินะ คู่นี้วิ่งมาแล้ว 40-50 กิโล ดูสภาพความใหม่นะครับ ใหม่มาก ทน ความเฟล็กมีให้พอดีลองสังเกตดู ไม่เยอะเกินไป วัสดุดีลิ้นดี เป็นรองเท้าที่ ติไม่ลงเลยทีเดียวคู่นี้ และ ราคาค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับในขณะนี้ น่าใช้มาก ท้ายสุด ในตระกูล 160x 3.0 Pro ใช้โฟมตัวใหม่ Xtep Step S นะครับเป็นโฟมพิซซ่าซึ่งจริงๆมันก็คือโฟมเดิมนะ แต่เขาไปได้ส่วนผสมอะไรมาใหม่มันทำให้โฟมมันโปร่งกว่าเดิมเบากว่าเดิมเบากว่าโปรตัวเดิม เยอะพอสมควรทีเดียวเกือบ30 กรัม ช่วงนี้ที่เป็นลาย ทั้งหน้าทั้งหลังจะยุบง่ายแต่ขอบบนและล่างจะยุบยากกว่าจะแข็ง ลองสังเกตดูเวลาบีบ พวกนี้จะยุบก่อนยิ่งถ้าเวลายืนจะเห็นชัดลองไปหาคลิปดูใน YouTube ของผมก็ได้นะครับ นุ่ม กำลังดี ดีด เด้ง ไหล ผมไม่รู้ ยิ่งคู่นี้คือ ข้อติ มีอันเดียวคือแพงมากเกินไป นิดหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะลอง นะครับ แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าแพงไหมคือเขาใส่เทคโนโลยีมาเต็มเนาะ ไม่รู้จะว่าอะไร ทั้ง upper ทั้งพื้น ทั้ง midsole ทั้งแผ่นคาร์บอนมาเต็ม นี่ก็ยังเช่นกันนะครับ มี ปีกคาร์บอนข้างๆ แต่เขาหลบ บางกว่ารุ่น 3.0 ธรรมดานิดนึง ซึ่งทำให้ใส่สบายขึ้น ในการเหยียบนะครับ แต่ยังมี แรงส่งดีอยู่ ลองสังเกตดูรองเท้า นะครับ โฟมพอเขาปรับมาใหม่เนี่ยมีความโปร่ง เด้งเร็วขึ้น นุ่มนวลขึ้น ใส่สบายขึ้นนะครับ โอเค ขอบคุณครับ